ต้นเตยหอม เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กนะคะ มีทรงพุ่มขนาดเล็ก ลักษณะเป็นกอ ลักษณะกลมๆนะคะ ลำต้นเป็นเงาอยู่ใต้ดิน สวัสดีค่ะทุกๆคน ย่าย่าภาวนาชาแนลค่ะ วันนี้ย่าย่าจะพาทุกๆคนมาดู วิธีปลูกต้นเตยหอมให้เป็นกอใหญ่ แบบไม่ต้องรดน้ำเอ้ยะ ต้นเตยหอมที่บ้านย่าย่านะคะ กระจัดกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆมากมายนะคะ มุมสวนตรงนั้นก็มี ตรงนี้ก็มี ใต้ต้นไม้ตรงนู้นก็มีค่ะ นี่ต้นนี้นะคะ ตัดต้นแม่ไปใช้แล้ว ตรงต้นแม่นี่เห็นไหมคะว่ายอดไม่มี เราตัดต้นแม่ไปใช้ ลักษณะใหม่ๆเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดูไม่สวย อยู่ไปสักพักหนึ่งเขาก็จะแตกกอขึ้นมาใหม่ค่ะ ต้นเตยหอมที่อยู่ในกระถางนะคะ รากเต็มแน่นแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้ต้องเปลี่ยนกระถางก่อนค่ะ เอากระถางใบใหม่ออกมานะคะ เป็นใบที่ใหญ่กว่าเดิม ใส่มะพร้าวสับลงไปรองที่ก้นกระถางค่ะ วันนี้ย่าย่าจะปลูกต้นเตยหอมให้เป็นกอใหญ่แบบไม่ต้องรดน้ำนะคะ ซึ่งจะมีพิธีพิเศษกว่าปลูกธรรมดาโดยทั่วไปค่ะ หาเชือกที่เป็นผ้าหรือเป็นด้ายนะคะ เป็นด้ายดิบก็ได้นะคะ หรือเป็นเศษเสื้อยืดที่เราตัดให้เป็นริ้วยาวๆนะคะ ยาวประมาณหนึ่งศอก เมื่อได้แล้วนะคะ นำเชือกนั้นสอดเข้าไปในก้นกระถางที่เราใส่มะพร้าวสับไว้แล้วนะคะ แล้วค่อยๆดึงต้นเตยหอมออกจากกระถางเดิมนะคะ ใส่ลงในกระถางใหม่ที่เราสอดเชือกไว้เมื่อตะกี้นะคะ นำขุยมะพร้าวมาใส่เพิ่มลงในกระถาง ขุยมะพร้าวนี้จะอุ้มน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับต้นเตยหอมค่ะ และนำมะพร้าวสับปิดไว้ด้านบนปากกระถาง มะพร้าวสับจะกันความชื้นไม่ให้ระเหยออกเร็วเกินไปนะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะเอามะพร้าวสับไปแช่น้ำให้ชุ่มก่อนก็ได้นะคะ ก่อนจะนำมาวางที่ปากกระถาง นำกระถางที่ไม่มีช่องระบายน้ำมาหนึ่งใบค่ะ เอาน้ำใส่ลงไปในกระถางนั้นจนเต็ม ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปนิดหน่อย ในน้ำนี้นะคะ เราจะหย่อนผ้าที่อยู่ที่ก้นกระถางเตยหอมลงไปนะคะ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปเพื่อเป็นปุ๋ยให้ต้นเตยหอม และ และอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของย่าย่าเองนะคะ ว่าทำให้ยุงไม่มาวางไข่หรือวางไข่แล้วไข่ฝ่อก็ไม่รู้นะคะ เพราะจะไม่ค่อยมีลูกน้ำค่ะ นำกระถางเตยหอมกระถางใหม่นะคะ พร้อมผ้าที่เราสอดเข้าไปต้นที่ก้นกระถางนะคะ วางบนกระถางที่มีน้ำที่เราใส่น้ำไว้เมื่อกี้นะคะ ผ้าที่เราสอดเข้าไปนะคะ จะเป็นตัวดึงน้ำขึ้นมาหากระถางเตยหอมที่อยู่ด้านบนนะคะ ดึงน้ำขึ้นมาทำให้กระถางเตยหอม มีความชุ่มชื้นเหมือนรดน้ำทุกวัน ทั้งๆที่เราไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ เป็นวิธีการที่ง่ายๆนะคะ ไม่สลับซับซ้อนสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลารดน้ำต้นไม้อย่างย่าย่านะคะ ก็เราทำเช่นนี้ไว้กับต้นไม้ชนิดอื่นด้วยก็ได้นะคะ ได้หลายๆชนิด เพราะผ้าที่เราสอดเข้าไปนะคะ จะช่วยลำเลียงน้ำจากกระถางล่างขึ้นมากระถางบนได้ตลอดเวลานะคะ จนกว่าน้ำในกระถางล่างจะแห้ง เราจึงจะเติมน้ำครั้งหนึ่ง ซึ่งอาจจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์นะคะ หรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ กว่าน้ำในกระถางล่างจะแห้งค่ะ แต่วันนี้พอเราทำเสร็จอย่าลืมรดน้ำต้นเตยหอมก่อนนะคะ รดให้ชุ่มเลยค่ะ เพราะว่าผ้าที่ดึงน้ำขึ้นมานะคะ วันในวันนี้อาจจะดึงน้ำขึ้นมาได้ไม่เต็มที่นะคะ ยังไงเราก็รดน้ำเองก่อนนะคะ รดทุกกระถางที่เราทำนะคะ ให้มีความชุ่มชื้นก่อน ย่าย่ามีเทคนิคอีกนิดนึงนะคะ ที่จะบอก มะพร้าวสับก่อนที่จะนำมาปิดปากกระถางนะคะ ก่อนที่เราจะนำมะพร้าวสับมาปิดปากกระถางเตยหอม ควรเอามะพร้าวสับไปแช่น้ำให้ชุ่มก่อนนะคะ ให้มะพร้าวสับอิ่มตัวด้วยน้ำก่อนนะคะ จึงจะนำมาปิดปากกระถางต้นเตยหอม เขาจะเก็บความชุ่มชื้นได้ดีค่ะ เมื่อเราปลูกต้นเตยหอมให้เป็นกอใหญ่ เราก็จะมีใบเตยหอมเยอะแยะค่ะ ที่จะให้เราไปตัดมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ ได้ทั้งเป็นอาหารและอื่นๆอีกมากมายตามที่เราต้องการค่ะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการนำเตยหอมมาใช้ประโยชน์นะคะ จะเห็นว่าถ้าเตยหอมเราเป็นกอใหญ่ เราก็สามารถตัดมาใช้ได้เรื่อยๆได้ทุกวันเลยค่ะ ย่าย่าหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์บ้างนะคะสำหรับคนที่ชอบการปลูกเตยหอม ปลูกไว้สักหนึ่งกระถางก็ยังดีค่ะ หรือหนึ่งต้นก็ยังดีค่ะ จากต้นหนึ่งต้นเดียวก็กลายเป็นหลายต้นได้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมคลิปมาจนจบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในทุกๆวัน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย